สวัสดีครับผม นี่ก็คืออีกคลิปหนึ่งนะครับ จะพาลูกค้าเดินทางจากเส้นทางเลี่ยงเมือง ฝั่งพุทธมณฑลนะครับ เพื่อไปที่ร้านทุ่งนาป่าหม่อนนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ด้านซ้ายมือก็คือพุทธมณฑลนะครับ ถ้าเรามุ่งตรงไปข้างหน้าจะไปทางสารคามนะครับ ส่วนด้านหลังผม จะมาจากเส้นทางชุมแพนะครับ ถ้าใครมาจากน้ำพอง จะมาร้านทุ่งนาป่าหม่อนนะครับ ให้ชิดซ้ายมือนะครับ ไม่ต้องข้ามสะพานครับ ชิดซ้ายมือแล้วก็เลียบลงมาด้านข้างสะพานเลยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นคลิปกันเลยนะครับ เดินทางจากพุทธมณฑลนะครับ ด้านซ้ายมือผมก็คือ พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราเดินทางไปทางเส้น ที่มุ่งหน้าตรงไปสารคามครับ สารคามกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานิดๆนะครับ รถก็เยอะหน่อยนะครับ เห็นอยู่ข้างหน้าผมก็คือร้านจวดคาเฟ่นะครับ เราอยู่ใกล้ๆกับร้านจวดคาเฟ่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหน ขี่ผ่านมาจากจวดคาเฟ่ก็ตรงไปได้เลยนะครับ เมื่อเราผ่าน จวดคาเฟ่มาแล้วนะครับ เราจะข้ามสะพานห้วยกุดกว้างนะครับ เป็นจะมียูเทิร์นให้เราเลี้ยวขวานะครับ เตรียมยูเทิร์นนะครับ ชิดขวาไว้ครับ เพื่อที่จะยูเทิร์นนะครับ ไปทุ่งนาป่าหม่อนครับ ผ่านหน้าร้านจวดมาก็ชิดขวาเลยนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นนะครับ พอยูเทิร์นเสร็จนะครับให้ชิดซ้ายเลยครับ เราจะเลี้ยวซ้ายมือซอยแรกที่เห็นเลยนะครับศิลาซอยหนึ่งครับ หรือมองเห็นป้ายบ้านศิลานะครับ ตามป้ายสนามแบดมินตันไปเลยก็ได้นะครับเราอยู่ทางเดียวกัน เดินทางสะดวกครับ ถนนลาดยางครับ เดินทางมาได้สักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะเห็นเป็นสามแยกนะครับ เห็นป้ายสยาสนามแบดมินตันชยาทิพย์นะครับให้เลี้ยวขวาครับตามป้ายไปเลยครับ สนามแบดมินตันชยาทิพย์กับทุ่งนาป่าหม่อนอยู่ใกล้กันครับ จะเจออีกสี่แยกหนึ่งนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายมือครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตามป้ายสนามแบดมินตันชยาทิพย์ไปเลยนะครับ ถนนก็จะเล็กหน่อยครับ แล้วก็หลบกันหลบกันได้อยู่นะครับ ชิดซ้ายนิดๆก็ขี่ช้าๆนะครับ นี่คือสนามแบดมินตันชยาทิพย์นะครับ ทุ่งนาป่าหม่อนเราตรงไปอีกนิดเดียวครับ ถึงแล้วครับทุ่งนาป่าหม่อนครับ เลี้ยวซ้ายมือครับ รถลูกค้าออกมาพอดีครับ ถึงแล้วครับทุ่งนาป่าหม่อน